สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮามาตำบักหุ่งเพราะว่าไปซื้อของมื้อนั่นแหละมันได้ของครบเลยเด้อ มีหลายอย่างมีทั้งบางที่พักข่อยจัดเต็มขนาดเลยมื้อนี้สิกินคักๆไปข้างนอกมาหิวหิวมีผักขาน้ำโดนๆสิได้ได้ผักขาน่ะ มีถั่วพูมีอันนี้ เดี๋ยวเฮาจัดกันกำลังสิสับบักหุ่งเนาะกะสิยัวๆแน่พี่น้องอัน ลูกไปข้างนอกลูกก็หิวคือกันแม่ก็หิวลูกก็หิว แม่ก็ฟ้าวเฮ็ดให้ลูกจังสิได้มาหาแนวกินเจ้าของที่บ้านนี่ เสื้อบ่ล็อกดาวน์น่ะ มันปิดประเทศเนาะบ่เคยคิดถึงอันแนวอื่นว่างกะย่างเขาครัวว่างกะย่างเขาครัวเป็นตะนายตะนายคอยสิกิ้งได้อยู่แล้วซุมื้อนี้น้ำหนักนี่บ่ต้องถามถึงเลยอวบระยะสุดท้ายแล้วตอนนี้นะ ตอนนี้นะโว้บ่าย 3แล้วเด้นี่ ถ้าละกินข้าวเช้าถ้าละกินข้าวเที่ยงค่ะพากันไปข้างนอก ตามแม่ลูกเพิ่นกลับมาพากันหิวตาเหลือกตีบาดนี้ จริงๆข่อยนี่เป็นคนมักเผ็ดอีหลีหลอเด้ แต่ว่ากินเผ็ดบ่ได้กระเพาะคันว่าเรื่องเผ็ดนี่โอ้ยกินคักมักคักมื้อนี้สิจัดหนักๆอยู่ลูกบ่กินน้ำนะก็เลยใส่บักพริกได้ ใส่บักนาวลงไป มีดกับคมคมสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คืออันนี้เด้อพี่น้องปลาแดก ใส่เข้าไป ว่าสิใส่เป็นโตบ่ใส่หรอก หิวแห้ง ใส่หลายก็แซ่บหลายเขาว่าอาบี้อีหลากินหยังลูก
Spaghetti bolognese.
อ๋อใส่เบิ่งดูให้เพิ่นเบิ่งดู โอ้เกือบเบิดถ้วยแล้ว หิวคักติลูกไปข้างนอกมา หิวแห้งลูกสาวผู้น้อยอีหลากินหยังลูก
Spaghetti carbonara.
อืมลูกสาว แม่ก็สิไปลุยส้มตำสำบายดีเพิ่นก่อนสำบายดีท่านผู้ชม เพิ่นสำบาย
Can we have the clear pancakes? I want to shake it.
ขนมจีนใส่ปลาแดกว่าซั่นอ่ะใส่ไปซั่นน่ะใส่หลายบ่
Yeah.
ใส่ให้หน่อยก็บ่พอใจได้เอาไปพอแล้วอย่าใส่หลาย <laughs> เออให้มัน <laughs> ใส่ให้หน่อยก็บ่ถือใจได้พี่น้องปลาแดกนะต้องใส่หลายๆนำยอม แล้วเลยได้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่มีหอยมี นี่แหละของเฮาอ่ะลุยเลย กินแบบมุมม่ามกันยังสิแซ่บ มักผักคานี่บ่ได้กินเหิงเลยเด้ ลืมรสชาติมันแล้วผักคานี่หลายปีแห้ง ก็บ่คิดอยากได้แต่เก่าเห็นขายก็บ่ซื้อกินมีมื้อนี้แหละ กินกันเด้อพี่น้องมา มีหอยนำ จวดๆหิวคักตาลายเลยมื้อนี้ ลูกมากวนก็บอกอย่ามากวนแม่แม่หิวพุ่นนะ ผักบุ้ง ช่วงล็อกดาวน์จังซี่พี่น้องเอ้ย ซุ่มอยู่บ้านเฮานั่นบ่ปานใดดอกบ่แบบบ่ค่อยคิดมากอยู่นี่น่ะโอ้อึดอัดแฮง
Mommy, can I crisps or like something? Can I?
เลยเถอะ มาขอกินขนม เรื่องน้อยอยู่นี่โรงเรียนโรงเรียนปิดเบิดมื้อเช้านี่ไปในเมือง อัน ของขายนั่นปิดเบิดขายแต่ร้านกับข้าวกับร้านยาที่เขาเปิดอยู่นี่น่ะ บ้านเฮาอยู่เมืองลาว อยู่ลาวอยู่ไทยยังว่า อันนี้แน่เนาะอยู่ลาวนั่นดีอยู่ โดยเฉพาะบ้านจุข่อย บ่มีเลย ดูแลเจ้าของดีอยู่
Back in morning to look at these.
อยู่ นี่นั่นโอ้โห แย่คักแย่แน่
And then more.
มาพี่น้องมา คิดเบิ่งว่า ปีว่างานเฮ็ดงานอยู่4-5 เดือน มาปีนี้ก็ยังงานใดมันสิเปิดเบิ่งติล่ะคิดเอา ก็ตายเท่านั้นแล้ว นั่งว่า อีกเจ้าว่าจักเดือนมันสิเปิดแต่ว่ากะเริ่มทยอยได้วัคซีนได้และล่ะบางคนก็ได้แต่เขาสิให้แบบพวกเฮ็ดงานตามโรงพยาบาลพวกดูแลผู้เฒ่าพวกอิหยังซั่นก่อน จังสิมารุ่นเด็กน้อยนี่สิได้รับน้ำหลังเขา เขาสิให้ผู้เฒ่าก่อนจังสินะ มามาพี่น้องมา แซ่บเว้ย กินผู้เดียวก็แซ่บปกติอีนางน้อยนั่นมันสิกินเป็นหมู่ บ่ใส่พริก บ่ใส่พริกก็กินได้อยู่แต่ว่า
Yeah.
บางเทื่อก็อยากเผ็ดเผ็ดเผ็ดแล้วก็กินนมนำก้นเพราะว่า เป็นกระเพาะไหม กินเผ็ดบ่ได้มาหลายปีแห้งบ่แม่นเกือบ10 ปีแล้วที่บ่ได้กินเลยเผ็ดนี่ แต่หันมัก แต่หันมักมักเผ็ด
What should I start off with? Milky Way. Wait, with my eyes closed.
อยู่ไอร์แลนด์เนาะ ดีอย่างหนึ่ง ของกิน บ้านเฮามันหากินง่าย มันจะไม่เงิน
Out.
คือ ช่วงโควิดจังซี่เฮาบ่ได้เฮ็ดงานเฮาก็ได้กินเงินรัฐบาลอยู่เด้ อาทิตย์ละหมื่นจังซี่ก็ได้อยู่เด้ บ่ได้เฮ็ดงานก็โอเคอยู่แต่ว่าเฮาก็เฮาเฮ็ดงานเฮาก็มีรายเก็บมีรายจ่าย มี เขาบอกอีหยังมีรายได้เข้ามาเพิ่มแม่นบ่ล่ะมันก็ดีไงนั่นแหละแซ่บแซ่บมื้อนี้
This is my
จัดเต็มอีหลีพริกกินแล้วแล้วก็กินนมเข้าไปโอเค คำสั่นก็สิลาพี่น้องไปซ้ำนี้เลยสิไปซอยต่อสิไปแบบกินตะกะตะกามคักๆกันเด้อ อ่านผู้ใดหิวก็จัดเลยช่วงนี้บ่ต้องสนน้ำน้องน้ำหนักข่อยนี่บ่สนแล้ว โอเคพี่น้องไปเลยเด้อบ๊ายบายสบายดีบ๊ายบาย